โรงเรียนบ้านเทพา จัดการเรียนการสอนในระดับปฐมวัย ตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นอนุบาลสาม ในปัจจุบัน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมจำนวนทั้งสิ้น หกร้อยสอง คน ปัจจุบันบริหารงานโดย นายสมเกียรติ ฤทธิศักดิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเทพา และนางสาวฟ้ารุ่งหมั่นสนิท รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเทพา ประเด็นท้าทาย เรื่อง การนิเทศการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของครูผู้สอน ในการพัฒนาทักษะอ่านออก อ่านคล่อง อ่านขั้นสูง เขียนได้ ลายมือสวย โดยใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ทักษะการอ่านและการเขียนเป็นเครื่องมือพื้นฐานที่นักเรียนใช้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆของบทเรียน ผลการเรียนต่างๆนั้นย่อมขึ้นอยู่กับความสามารถในการอ่านและการเขียนของแต่ละบุคคล จากผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ผลการทดสอบระดับชาติ เอ็น ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม และผลการทดสอบความสามารถในการอ่าน อาร์ ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง และสนองนโยบายตามจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต สาม พร้อมทั้งประชุมคณะครูเพื่อร่วมกำหนดวิธีการเพื่อพัฒนาทักษะอ่านออก อ่านคล่อง อ่านขั้นสูง เขียนได้ ลายมือสวยของนักเรียน ในรูปแบบ เอส ปา โมเดล ดำเนินจัดกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมจิตอาสาพาน้องอ่าน พี่นักเรียนชั้น ป สี่ ถึง ป หก อ่านหนังสือให้น้องฟัง โดยการอ่านจากบัตรคำ การสอนอ่านจากหนังสือนิทาน สอง กิจกรรมเกมตกปลาหาคำ จัดทำบัตรคำบัญชีคำพื้นฐาน นักเรียนใช้เบ็ดที่มีแม่เหล็กติดบัตรคำขึ้นมา นำบัตรคำที่ได้มาอ่านให้คุณครูผู้รับผิดชอบฟัง สาม กิจกรรมนิทานหุ่นมือ นักเรียนเลือกหนังสือนิทานที่สนใจมาหนึ่งเล่ม คุณครูเล่านิทานหุ่นมือจากนิทาน โดยมีฉากประกอบ สี่ กิจกรรมเกมบิงโก ห้า กิจกรรมปริศนาคำทายพยัญชนะไทย หก กิจกรรมเกมเรียงคำทำประโยค เจ็ด กิจกรรมเกมไอศกรีมประโยค แปด กิจกรรมการเขียนเรียนมูลาและมูซา เก้า กิจกรรมลูกฟังแม่อ่าน สิบ กิจกรรมวรรณกรรมสู่การอ่าน สิบเอ็ด กิจกรรมวางทุกงานอ่าน ห้า นาที ถึงเวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาที นักเรียนอ่านหนังสือพร้อมๆกัน สิบสอง กิจกรรมเขียนตามคำบอก สิบสาม กิจกรรมการเขียนสื่อสาร สิบสี่ กิจกรรมเขียนได้ อ่านได้ ลายมือสวย ด้วยคำพื้นฐาน โรงเรียนบ้านเทพา ใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ในการนิเทศติดตามการจัดกิจกรรม โครงการ ตลอดจนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง และทันสมัย ในการสนับสนุนการเรียนรู้ของครูและบุคลากร ดำเนินงานประกอบด้วย ห้า ขั้นตอน ดังนี้ หนึ่ง การสร้างชุมชนการเรียนรู้ของครูทีม เป็นกระบวนการสร้างข้อตกลงระหว่างครูผู้สอนที่มีเป้าหมายเพื่อร่วมกันพัฒนาการเรียนรู้เชิงรุก และพัฒนาชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ สอง การพัฒนาแผนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เป็นการร่วมกันวางแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุกของครูผู้สอน สาม การสังเกตชั้นเรียนและให้คำชี้แนะเชิงบวกครูผู้สอนที่รวมกลุ่มสร้างชุมชนการเรียนรู้ร่วมกัน โดยเพื่อนครูคอยสังเกตการเรียนรู้และสะท้อนผลด้วยการให้คำชี้แนะเชิงบวก สี่ การประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เป็นการร่วมมือกันค้นคว้าหาแนวทางการปรับปรุงพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุกให้สอดคล้องกับเป้าหมายของรายวิชาและธรรมชาติของผู้เรียน ห้า ประเมินและปรับกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก เป็นการตรวจสอบผลการจัดการเรียนรู้ด้วยเครื่องมือที่เชื่อถือได้ และร่วมกันปรับปรุงวางแผนการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับเป้าหมายของรายวิชา จัดประชุมคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประชุมคณะครูและบุคลากร ประชุมผู้ปกครองและนักเรียน รวมถึงผู้มีส่วนร่วมทุกภาคส่วน นอกจากนี้ โรงเรียนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้แพลตฟอร์ม การแชร์ข้อมูลหรือคลังข้อมูลออนไลน์ มีการนิเทศติดตามโดยใช้รูปแบบ Mind Model นิเทศด้วยใจ ได้แก่ ตรวจเยี่ยมชั้นเรียน และการสังเกตการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เดือนละหนึ่งครั้ง นิเทศจากการสังเกตการสอนในห้องเรียน ดำเนินการประเมิน การปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา พี เอ โดยประเมินปีละสองครั้ง นิเทศจากการสังเกตพฤติกรรมปฏิบัติงาน ตรวจภาระงานที่ได้รับมอบหมาย ผลงานที่ได้รับ หนึ่ง ครูมีศักยภาพในการจัดการเรียนรู้ การใช้กระบวนการ พี แอล ซี และการใช้กระบวนการวิจัยในชั้นเรียน ในการพัฒนาทักษะอ่านออก อ่านคล่อง อ่านขั้นสูง เขียนได้ ลายมือสวยของนักเรียน สอง นักเรียนมีทักษะอ่านออก อ่านคล่อง อ่านขั้นสูง เขียนได้ ลายมือสวย เป็นไปตามค่าเป้าหมายของสถานศึกษา ผลการประเมินการอ่านการเขียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ครั้งที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่าจำนวนนักเรียนที่อ่านออกเขียนได้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดหก ชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดหก ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดเก้าสอง ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเก้าจุดสองเก้า ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดห้าหก ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดสามแปด ภาพรวมการอ่านออกเขียนได้ระดับประถมศึกษาคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดศูนย์หก ผลการประเมินการอ่านการเขียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ครั้งที่ สอง ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดสามห้า ชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสี่จุดหนึ่งสอง ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบจุดหนึ่งสี่ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดแปดหก ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดห้าหก ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดแปดเจ็ด ภาพรวมการอ่านออกเขียนได้ระดับประถมศึกษาคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสี่จุดห้าสอง ผลงานนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนเบญจรงค์สงขลา สาม ครั้งที่ เก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลระดับเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันเรียงร้อยถ้อยความการเขียนเรื่องจากภาพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันสืบคันลองบทอาขยานระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก รางวัลระดับเหรียญทองการกล่าวประกวดสุนทรพจน์เรื่องรักษาชาติและความเป็นไทยไว้ด้วยลมหายใจของประวัติศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนการแข่งขันระดับเครือข่ายทวิพัฒน์เพื่อเข้าร่วมแข่งขันระดับเขตพื้นที่การศึกษาในกิจกรรมการประกวดร้องเพลงเทิดพระเกียรติเพลงสดุดีจอมราชา และการแข่งขันประกวดเล่านิทานวรรณกรรมชุมชนประกอบหุ่นมือ รางวัลสถานศึกษาที่มีการปฏิบัติเป็นเลิศ Best Practice ในด้านการวัดและประเมินผลชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน Assessment for Learning ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลสถานศึกษาที่มีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในการนำผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที การประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที และการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ไปใช้วางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า